ชัยชนะครั้งล่าสุดของวอลเลย์บอลหญิงไทย หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าจะบอกว่ามันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญล่ะ นี่คือเรื่องราวเบื้องหลังเหรียญทอง ที่มาพร้อมกับคำถามใหญ่ ๆ ที่เราต้องขบคิดกันครับ เลขแรกนะครับ 17 แล้วก็ 15 เอาล่ะครับ ตัวเลข 2 ตัวนี้มันคืออะไร มันไม่ใช่แค่สถิติธรรมดานะครับ แต่มันคือตำนานเลยล่ะ 17 เนี่ย คือจำนวนเหรียญทอง SEA Games ทั้งหมดที่ทีมสาวไทยเราทำได้ โอ้โห ส่วน 15 คือการครองแชมป์ติดต่อกันแบบยาวนานมากๆ 15 สมัยซ้อน สุดยอดจริง ๆ คือเส้นทางความสำเร็จเนี่ย มันไม่ได้เพิ่งเกิดนะครับ มันยาวนานมาก เกือบ 3 ทศวรรษเลยทีเดียว ลองนึกภาพตามกันดูนะ มันเริ่มตั้งแต่ SEA Games ปี 1995 ที่เชียงใหม่นู่นเลย แล้วก็ยาวมาจนถึงปัจจุบันที่กรุงเทพ โอ้โห คือเป็นการครองความเป็นเจ้าอาเซียนที่หาใครมาเทียบได้ยากจริง ๆ ครับ แต่ว่าชัยชนะครั้งล่าสุดเนี่ยแหละครับ มันมีบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิม มันมีอะไรบางอย่างที่แตกต่างออกไป แล้วมันอาจจะเป็นสัญญาณที่บอกอะไรเราบางอย่าง เกี่ยวกับอนาคตที่กำลังจะเปลี่ยนไปก็ได้ครับ ผลการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศ ไทยเราชนะเวียดนามไป 3-2 เซตครับ ใครที่ได้ดูจะรู้เลยว่ามันบีบหัวใจขนาดไหน คือต้องสู้กันถึงเซตสุดท้ายเซตที่ 5 เลยนะ เพื่อตัดสินว่าใครจะได้เหรียญทองไปครอง บอกได้เลยว่าเป็นหนึ่งในชัยชนะที่หืดจับที่สุดในประวัติศาสตร์ของเราเลยก็ว่าได้
และก็ด้วยสกอร์ที่มันสูสีเบียดกันขนาดนี้แหละครับทำให้ชัยชนะครั้งนี้ถูกมองว่าชัยชนะที่น่ากังวล คือถึงเราจะได้เหรียญทองมาครองนะ แต่มันก็มีคำถามสำคัญสำคัญเกิดขึ้นตามมาทันทีเลย
แล้วคำถามสำคัญที่ว่าเนี่ยมันก็คือเรื่องของช่องว่างฝีมือระหว่างทีมไทยกับคู่แข่งในอาเซียน ที่ดูเหมือนว่ามันกำลังจะค่อยๆหายไปแล้วล่ะครับ
มีบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งนะครับ สรุปสถานการณ์นี้ไว้ได้แบบเห็นภาพและน่าขนลุกไปพร้อม ๆ กันเลย เขาบอกว่าช่องว่างระหว่างไทยกับเวียดนาม ลดลงจนน่าใจหาย โอ้โหคำว่าน่าใจหายเนี่ยแหละครับ มันสะท้อนภาพได้ชัดเจนมากๆ
ดังนั้นประเด็นหลักมันก็คือ ไอ้ผลการแข่งขัน 3-2 เซตเนี่ย มันเป็นเหมือนเครื่องยืนยันชั้นดีเลยว่า ยุคที่ทีมไทยจะเหนือกว่าคู่แข่งในอาเซียนแบบขาดลอย แบบทิ้งห่างมากๆเนี่ย มันอาจจะกำลังจะจบลงแล้วนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามเนี่ยเขาพัฒนาขึ้นมาแบบก้าวกระโดด แล้วก็กำลังไล่ตามเรามาแบบติดๆแล้วจริง ๆ แล้วเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่แค่ความท้าทายสำหรับทีมไทยทีมเดียวแล้วนะครับ แต่มันเป็นสัญญาณที่บอกว่า สมรภูมิวอลเลย์บอลในอาเซียนทั้งหมดกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล มันจะดุเดือดขึ้นเยอะเลย มันจะน่าตื่นเต้นมากขึ้น และที่สำคัญ มันจะคาดเดาผลได้ยากขึ้นกว่าที่เคยเป็นมาทั้งหมดเลยครับ และนี่ก็มาถึงคำถามสุดท้ายที่ทิ้งไว้ให้เราได้คิดกันนะครับ มันไม่ใช่แค่ว่าใครจะได้แชมป์ครั้งต่อไป แต่มันคือบัลลังก์เจ้าแห่งลูกยางอาเซียนที่เคยเป็นของเรามาตลอดเนี่ยกำลังถูกท้าทายอย่างจริงจังแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน คำถามก็คือ ทีมไทยจะยังรักษาตำแหน่งนี้ไว้ได้อีกไหม หรือว่าเรากำลังจะได้เห็นมหาอำนาจทีมใหม่ถือกำเนิดขึ้นมาแทนที่ อนาคตหลังจากนี้บอกเลยว่าน่าติดตามชนิดที่ห้ามกระพริบตาเด็ดขาดเลยครับ